สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่แถวจุฬาบรรทัดทองนะจะพามาหาอะไรกินกันคือเห็นคนถ่ายลงอ่ะมีแต่ของน่ากินเยอะมากแถวนี้เขากำลังเป็นกระแสเลยเนาะ
ใช่
วันนี้คือมาแบบไม่มีแผนเลยเดี๋ยวเดินดูอันไหนน่ากินแวะร้านนั้นเลย
<laughs> จะบอกว่าของกินเยอะมากทุกคนนี่ ตั้งแต่หัวถนนไปสองฝั่งนี่ก็คือร้านค้าทั้งนั้นเลยนะ
คือเมื่อกี้นั่งแท็กซี่ผ่านมามีแต่ร้าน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 จนแบบวันนี้เราจะกินครบไหมเนี่ยเธอ
ร้านไหนน่ากินเอาร้านนั้นแหละไปเดินดูก่อน
ค่ะ
<laughs> ร้านแรกของนางก็คือมันโดนซีฟู้ดเหมือนเดิม
เรามันลูกรักน้ำเค็มเธอมันขาดไม่ได้เธอดูนี่ข้าวแห้งซีฟู้ดรวมดู
<laughs> น่ากินมากเอ้ยอ๋อมีหอยเชลล์มีไข่ปูเนาะใครอยากเพิ่มอะไรก็ add ไปสี่สิบห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ข้าวต้มก็มีเธอดู
ราคาน่ารัก มีข้าวต้มได้ไหมอ๋อข้าวต้มเป็นน้ำซุปก็มีนะอ่าเธอลองสั่งดูก่อนนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจงเจริญข้าวต้มทะเลนะฮะเป็นร้านสีแดงๆแบบนี้เลยอยู่ติดถนนหาง่ายๆทุกคนนี่โอ้โหดูเธอสั่งมาดินะอันนี้อะไรนะข้าวแห้งอะไรเธอ
ข้าวแห้งทะเลรวมเธอ
โอ้โหดูนะใส่มาทั้งหมึกไข่ไข่หมึกปลานะฮะมีไข่ปลามีกั้งมีหอยเชลล์ดูดูดูตัวใหญ่มากคือมีทั้งทะเลเอางี้ดีกว่า
เธอแล้วดูนี่ของเขาเป็นกะเพราลาวาไข่ปลากั้ง
เออไข่ปลาริวกิวใช่ไหม
ใช
ใส่กั้งมาแบบนี้นะฮะเป็นไข่ไข่ลาวาด้วยเนาะ
่ ขอลองไข่ปลาก่อนเลยของโปรดเราเลยนี่
เออโหดูฮะ
ค่ะ
อือหื
อืมเธอ
อ
คือมันจะมีความแบบความเผ็ดความหอมนะ
อ่าแล้วนัวๆไข่เนาะ
แล้วไข่ ใช่นัวๆไข่ที่เขาใส่มา
นี่นี่นี่ อ่านี่ฮะไป จวด <laughs> กั้งก็คือพาดมาเลย <laughs> ก็ดูดิพาดมาแบบนึกว่าสะพานพระรามเก้า
กั้งคือตัวใหญ่มาก
<laughs> มาอยู่บนจานแล้วอันนี้นี่นี่นี่
ให้ดูความยาวของตัว
เออนี่นะของแท้เด้อ เป็นไงแม่
อืม
กั้งก็ตัวใหญ่
ไอ้เธอ กั้งคือสดหวานมาก
นะกินกับไข่ฉ่ำๆ
แล้วกินกับแบบ ใช่กินกับไข่ฉ่ำๆกับกะเพราเผ็ดๆนะแซ่บ
เออเหมือนไข่ข้นไข่ลาวามันจะแบบ drop ความเผ็ดลงนิดนึงเนาะมันจะนัวๆมันๆอ่ะเนาะเธอลองชิมของพี่ให้คนเขาดูหน่อย
ใช่ ใช่ มามามา
เป็นยังไงอ่าข้าวแห้งข้าวแห้งช่วยกันกินแบ่งกันจานมันใหญ่ <laughs> ดูเขาใส่มานี่เออนี่
ใหญ่จริงเธอ อันนี้เขาใส่มาแบบประชดปะเนี่ยทะเลยกทะเลเลยค่ะ
เออ นี่เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยจ้ะเป็นน้ำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะเธอ
ใช่มาแบบข้นๆอย่างนี้ทั้งพริกทั้งกระเทียม
อ่าราดไปเลยราดไปเลยแม่ราดตรงเนื้อปลาอะไรเงี้ยเออฉ่ำๆดูสิ ข้าวแห้งนี่คือมันนัวจริงๆนะ
ใช่มันจะออกแบบหวานๆเค็มๆแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัดกันนะแซ่บดูไข่หมึกเขาดิเธอโอ้โหไข่ขนาดนี้ตัวขนาดไหนคะ
<laughs> ไข่เบลเลอร์เลยนะชิ้นใหญ่ๆฮะไปฮะ
อืมหนุบหนับมากเลย
ติดใจแล้วล่ะนางติดใจแล้วล่ะโอ้โหดูดิตัวเต็มช้อนเนาะ
ค่ะ อืมซีฟู้ดคือสดหวานทุกอย่างเธอดู หนวดปลาหมึกนี้โอ้โหแล้วดูหมึกไข่อย่างนี้
<laughs> อันนี้หมึกไข่นะเขาจะมีไข่อยู่ในตัวหมึกเลยนะอ่าแล้วก็ผัดข้าวให้ดู texture ข้าวไหมเธอตักข้าวมาให้ดู
ให้ดูมา เออ
เออข้าวเขาจะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นข้าวแห้งนะ texture ข้าวแห้งเนาะ ไป
อืม
นัวไหม
เอาจริงเด็กๆชอบเมนูนี้แน่อร่อย
แล้วให้ดูไข่ปลาเขาดิโอ้โหมาเป็นแบบนึกว่าล้อรถสิบล้ออย่างงี้
ไข่ปลาอินทรีแบบใหญ่แบบตะโกนปะ
<laughs> อื้อหือใหญ่แบบตะโกนแต่ก็คำเดียวหมดนะจ๊ะ
ไม่มีอะไรขนาดจ้ะ
<laughs> ไหนบอกว่าสั่งแค่พอกรุบกริบเธอมันไม่ใช่แหละ <laughs> มันไม่ใช่แหละ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
เรื่องกินก็คือเรื่องใหญ่โตเป็นกุ้งดองกวนน้ำปลานี่เธอ
อ๋อก็คือดองน้ำปลาหมดเลยไหมกวนน้ำปลา
ใช่เป็นกวนน้ำปลาหมดเลย
อ๋อมีแซลมอนมีปูม้านะ
ดูปูม้าดิไข่มาเยิ้มๆเลยอ่ะ
เออ
เอาจริงคือชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่มากเผ็ดร้อนแบบจัดจ้านมากค่ะ
อันนี้จะเป็นกุ้งกวนน้ำปลาเนาะดองน้ำปลากวน
ใช่
อือหือมันจะมีความฉ่ำโบ๊ะของไอเนี้ยไอตัวกระเทียมกระเทียม
กระเทียมโดกระเทียมโทน
เออมันจะแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเนาะ
ใช่เนื้
เวลากินคู่กัน
อ เนื้อกุ้งก็คือสดเด้งมาก
อ่าจวดฮะจวด กินง่ายๆสไตล์น้องแจ่มนี่แหละ อือหือ มาบรรทัดทองก็คือมากินซีฟู้ดค่ะ
อ้าวของ love เลย
อันนี้จะเป็นแซลมอนเนาะอ่า
ใช่
แซลมอนน้องน้ำปลากวนนะอ่าลองให้หมดมาแล้วก็ลองให้รู้
ปะ
อือหือ
อืม
ซัดทีเดียวสองชิ้นอะ
แซลมอนคือดีมากเธอมันแบบแทรกกำลังดี
ใช่คือน้ำปลากวนอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนน้ำปลาปกตินะ มันจะออกหวานเค็มเนาะใช่ไหม
ใช่มันจะหอมหอมนัว
ใช่ใช่ใช่เออนี่ฮะเต็มเต็มแบบนี้
ๆอือหือ
อือหือ
สะใจปูม้าเขาคือปูม้าไข่แบบที่เราบอกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวบีบเนื้อให้ดูสดๆเลย
เออ อ่าอ่าให้ดูใกล้ๆนี่นี่มีคงมีไข่เนาะโอ้ยเนื้อ
อุ้ย
เออกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆนี่เธออ่ะลองดูเปล่าๆกัน
มาขอลองกินเปล่าๆก่อน
จริงๆกินเปล่าๆก็อร่อยคือเขาดองน้ำปลากวนมาไงมันจะมีรสชาติอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ น้ำน้ำปลากวนอ่ะมันซึมเข้าเนื้อไปเลยเดี๋ยวเธอดู
อ่าดู อยากโชว์เหลือเกินน้องแจ่มนี่อยากโชว์
อื
<laughs> โอ้
ม
ยปีนออกมาหมดแล้ว
ชอบ
<laughs> ถ้าทางชอบกินเปล่าๆอ่ะเด้อใช่ไหม
เอามันมันหอมหอมหวานหวานๆแล้วไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
ในกระดองเขาก็คือนี่เอาน้ำจิ้มใส่เข้าไปได้เลยเธอ เออใส่แบบนั้นอ่ะแล้วก็คนๆติ้วๆกันอ่ะเออแบบนั้นกินกัน
เธอเธอใช้ศัพท์ดูแบบแปลกๆมาก
เอาก็คนหมุนๆติ้วๆไง <laughs> อื้อหือ ทีเด็ด
หมดหมดฝาเลย
อุ้ย โคตรหอมโคตรดีแล้วไม่คาวด้วย
เขาเป็นน้ำซุป ใช
อันนี้คือสำคัญของข้าวต้มเลยนะพี่บอกให้แล้วดูอันนี้พี่สั่งมา
่
มีหมึกไข่เห็นไหม หมึกไข่มาเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีกั้งอ่ามีหอยเชลล์ดูให้ดูหอยเชลล์โอ้
ไข่แน่นท้อง
หอยเชลล์ตัวเบ้อเร่อเลยครับพี่น้อง และน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าทำเองด้วยนะ พี่เขาทำเองเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกินกับข้าวต้มแบบนี้นะเห็นปะ เออไปฮะผมราดไปเลยแล้วกันนะ ผมชอบกินน้ำจิ้มเยอะๆมันจะแซ่บ
มันจะจัดจ้านเนาะ
ใช่ราดไปเยอะๆท่วมๆนี่แหละ
<laughs>
แต่น้ำซุปเขาหอมอยู่แล้วนะใครที่ไม่กินเผ็ดนะบอกเลยกินเปล่าๆคืออร่อยแล้วน้ำซุปอ่ะ
เขาเป็นน้ำซุปไอ้นี่ด้วยปลาหมึกแห้ง
หอมมากขอหอยเชลล์ก่อนแล้วกัน ตัวใหญ่ๆเต่งๆนะไปฮะพี่น้อง อืม
อืมเป็นไง
โคตรดีตัวหนึ่งคือไม่ได้ตัวเล็กๆนะ
ใช่คือมาแบบเต่งๆใหญ่ๆทุกอย่างเลยอะซีฟู้ดเขาอะ
เด้งสู้ฟันอ่ะแบบ
<laughs>
เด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 
พอก่อน พอก่อน พอก่อนคนเยอะอายเขาอายเขา
เดเดเด เขินเหมือนกันนะแล้วให้ดู texture ข้าวเขาเห็นไหม ข้าวเขายังต้มมาเป็นเม็ดอ่ะ แบบกำลังแตกๆอ่ะ
<laughs> ใช่
คือไม่เละไม่แหยะกำลังให้ได้เคี้ยวเนาะ
ใช่
แล้วเวลากินซดกับน้ำซุปนะโล่งเลย ลิ้นสุกหมดแล้ว ลืมเป่าเมื่อกี้
<laughs>
ตอนแรกเรา plan กันว่าจะกินหลายๆร้านหน่อย ก็คงต้องอยู่ที่ร้านนี้แหละ
คือไปไหนต่อไม่ไหวแล้วจ้าเพราะว่าร้านเดียวใช่อันนี้เป็นปูแกะ
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเดินใหม่อ่าอันนี้เป็นปูเนาะ ปูแกะ
เอ้ย ปูหรือแกะเนี่ย
<laughs> มุกมุกคลาสสิกมาก เออใช่ในกล่องเขาจะมีเป็นกล้ามอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นไข่ปูเนาะ ก็คือกินได้สองสามคนอ่ะ
ใช่
กล่องนึงอ่ะ
คือแกะมาพร้อมกินเลย
อ่าแบบนี้ฮะ จวดแกะน้ำจิ้มไปแบบนี้อู้ดูช่อใหญ่ๆ เนื้อปูหวานๆนะกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆแซ่บๆนี่โคตรเด็ดบอกเลย
อืม เนื้อปูคือหวานมากเนี่ย อันนี้คือ กันเชียงหนึ่งก้อน
เออ ก้อนใหญ่ๆนะฮะไป อือหือแม่
เธอจริงปะปูสดๆอ่ะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ใครอยากกินเนื้อปูแบบว่าให้ได้รสชาตินะอย่าเพิ่งจิ้มน้ำจิ้มเนาะ
ใช่แล้ว
เนื้อปูสดๆหวานๆนี่มันจะหวานเลย
ใช่แล้วปูม้ากลิ่นเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลย มันจะมีความหวานความหอม
ใช่นี่ ใครชอบกินแซ่บๆก็แบบน้องแจ่มก็จวดเข้าไปน้ำจิ้มอ่ะ อือหือ
อืมพอนะกล่องเนี้ย
ไม่ต้องไปไหนแล้ว <laughs> ให้ดูหอยจ้อของที่นี่ฮะโอ้โหดู ข้างในเป็นปูอย่างนี้เลยอ่ะเห็นไหม
โอ้โห
เนื้อปูเน้นๆว้ายร้อน ร้อน <laughs> เขาเพิ่งทอดมาแม่แต่กินที่นี่ผมชอบนะส่วนตัว มันจะเป็นเนื้อกุ้งนะอันนี้เขาคัดเนื้อกุ้งมันเน้นๆเลยนะทุกคน อือหือ ทอดมากรอบๆโคตรอร่อย
ต้องกินกับน้ำจิ้มบ๊วยเขา
ใช่น้ำจิ้มบ๊วยที่นี่เนี่ย
เป็นแบบ
ให้ดูน้ำจิ้มบ๊วยเขาจะทำเองนะที่นี่นะ
ใช่ เป็นบ๊วยแท้ๆเลย มันจะหอม
พี่ พี่เขาบอกมาเมื่อกี้ อือหือ อร่อยเลย
โอ้โหร้อนจริงอะเธอ
สดๆเออลองโอ้โหเห็นเนื้อปูวะนี่พ่อจ๋าแม่จ๋าข้างในเป็นเนื้อปูแบบนี้เลยนะเป็นกันเชียงนะอุ้ยร้อนล่ะเธอ
ร้อนจริงเธอ
อือหือได้ยินเสียงกรอบปะทุกคน
อืมเธอ เนื้อปูที่แบบครั่งอยู่ข้างใน
อืม โอ้โหแตกออกมาเป็นดอกไม้ไฟ <laughs> ข้างในคือทะลักออกมาเลย
ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยของเขา
อ่าน้ำจิ้มบ๊วยนิดนึงนะแบบนี้นะ นะฮะ โอ้โหหมดเลย ไปจวดวันนี้จุกยัง <laughs> อันนี้ผมไปเช็คบิลมาให้ดูแล้วนะฮะนี่ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะครับใครอยากรู้ตัวไหนนะแคปเอานะฮะนี่
ถ้าใครอยากตามมาร้านเนี่ยเขาชื่อร้านจงเจริญข้าวต้มทะเลนะ สาขาเนี้ยจะเป็นสาขาบรรทัดทองเนาะอยู่ตรงเออจุฬาซอยห้าเนาะเธอเนาะ
ใช่ใช่
ร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มเลยจะบอกว่าเขาเป็นร้านดังจากชลบุรีเลยนะ คือซีฟู้ดทุกอย่างแบบส่งตรงมาเลยเนาะเธอวันต่อวันเลย
ใช่ ใช่ เออแต่ตรงข้ามหน้าปากซอยเขาจะมีที่ฝากจอดรถเนาะ
ใช่
ยี่สิบบาท
แค่แบบชั่วโมงละยี่สิบเองใครมาไม่ถูกเราใส่พิกัดไว้ให้ดีกว่าเนาะตอนเนี้ยขอตัวไปกินก่อนวันนี้จะกินปูให้แบบจุกใจ
อ่า อ่า
ใครอยู่กรุงเทพก็คือมากินได้
ก็ ก็คือต้องอยู่นี่แหละอยู่ร้านนี้แหละ ไปไม่ไหวแล้ว
วันนี้ใส่ยางยืดมาจากไปต่อได้
<laughs>